หญิงสาวสวยคนนี้เป็นคนรักของรัฐมนตรี ผิวขาวราวหิมะ ผมสีทองอ่อนเหมือนแพลทินัม วันนี้เธอสวมเพียงชุดนอนบางเบา เท้าเปล่าก้าวเดินอย่างระมัดระวัง ผู้บุกรุกปรากฏตัวเงียบๆจากด้านหลัง จ่อมีดที่คอของเธอ เมื่อได้ยินเสียงของเขา หญิงสาวผู้มั่งคั่งเปลี่ยนจากความกลัว เป็นความตื่นเต้นในทันที ชายผิวดำถอยหลังด้วยความตกใจ กลัวว่าจะยังไม่ได้อะไรแต่ถูก เจ้าของบ้านดึงดูดใจจนเสียสติ เขารักษาระยะห่างจากหญิงสาว ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสสัมผัส โจรคนนี้คือไดอาโบลิก สุดยอดโจรชื่อดังชาวอิตาลี ยังไม่มีใครเคยเห็นหน้าจริงของเขา สาวผมทองมองตรงไปยังคู่ต่อสู้ด้วยสายตา ชื่นชมถ้าจะปล้นก็รีบทำ อยากได้อะไรก็เอาไปเลย ให้ฉันได้สัมผัสความตื่นเต้นสักครั้ง เห็นโจรหยิบแหวนที่มี ทับทิมของเธอหญิงสาวไม่เสียดายเลย ยังบอกให้ฝ่ายตรงข้ามเอาไปแล้วไปตรวจดูว่าเป็นของจริงหรือปลอม เธอซื้อแหวนนี้เมื่อหลายปีก่อน คิดว่าเป็นของปลอมจึงไม่เคยใส่ เธอมองไปที่โบลิกพร้อมรอยยิ้มอันดุเดือด ถ้าเป็นของปลอมอย่าลืมกลับมาปล้นอันใหม่นะ พูดจบสาวงามหลับตาลงรอคอยความสุข แหวนเป็นของปลอมแต่ฉันของจริง ถ้าว่างก็ช่วยจัดการเตาให้หน่อยนะ แต่เมื่อสาวน้อยลืมตาขึ้นเหลือเพียงความว่างเปล่าตรงหน้าโจรหนีไปอย่างรวดเร็ว ไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลย อีวารู้สึกผิดหวังแต่ยังมีความหวัง เดบิลิกจะกลับมาในวันรุ่งขึ้นตอนเช้า เธอประหลาดใจเมื่อเห็นทับทิมในจาน วินาทีต่อมาอีวาห้ามพนักงานเสิร์ฟไป เพราะเธอคิดว่านั่นคือเดบิลิก และมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ เขาไม่จำเป็นต้องซ่อนเปิดเผยตัวตน อีวาพุ่งเข้าไปเหมือนแฟนคลับเจอไอดอล เมื่อเห็นสาวสวยฉลาดอยู่ตรงหน้า ดีโบลิกลืมไปว่าตัวเองมีแฟนแล้ว เอลิซาเบธอาจดูสกปรกแต่ไม่น่าเกลียด แค่เธอไม่แต่งตัวให้ดูดีเท่านั้น ไม่เน้นความสวยงามเท่านั้นเอง วันหนึ่งเอลิซาเบธพบแฟนหนุ่มโผล่จากใต้ดิน เธอสงสัยและค้นหาบริเวณสนามหญ้า ความอยากรู้อยากเห็นของเธอไม่เสียเปล่า เธอพบประตูลับที่ซ่อนอยู่ มันค่อยๆเปิดขึ้นพาแฟนสาวที่อยากรู้อยากเห็นลงอุโมงค์ เมื่อถึงจุดหมายทุกอย่างดูแตกต่างออกไป หินอ่อนไฟสว่างไสวครบครัน เธอกรีดร้องเพราะไม่พบทองหรืออัญมณี แต่กลับเจอหน้ากากที่ทำจากหนังคน เอลิซาเบธตกใจวิ่งกลับบ้านโทรหาตำรวจ สารวัตรจินโก มาถึงบ้านและรู้ว่านี่อาจเป็นที่อยู่ของโจรใหญ่ เดวิลิสเขาสั่งปิดล้อมที่เกิดเหตุ ยึดของกลางและวางแผนซุ่มจับ ในขณะนั้นโจรใหญ่ยังนั่งอยู่ คุยเรื่องส่วนตัวกับสาวสวย จนนึกได้ว่าใกล้เวลากินข้าวเลยลากลับ รอแค่นั้นเองสารวัตรและเพื่อนร่วมงานควบคุมตัวเป้าหมาย ดิโบลิกยกมือตามคำสั่งไม่ขัดขืน เห็นสีหน้าห่วงใยของแฟนสาว ดิโบลิกเดาได้ถึงสถานการณ์ เขาคิดในใจโชคดีที่ไม่ได้รักหมดใจ ไม่งั้นต้องเสียใจที่โง่เอง ข่าวโจรใหญ่ถูกจับแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว อีว่าอ่านข่าวว่าคนรักถูกจับ และอาจต้องติดคุก จนถึงวันที่สำคัญ เธอไม่ยอมให้ความรักที่เพิ่งเริ่มต้องจบลง อีวาวางแผนที่กล้าหาญ วันนี้เป็นวันที่เดโบลิกต้องขึ้นศาล อีวามาถึงห้องพิจารณาคดีตั้งแต่เช้า เธอมองตรงไปที่เดโบลิก เพื่อดึงความสนใจของเขา แล้วใช้มือส่งรหัสลับบนใบหน้า เห็นไอดอนไม่ทำอะไรแค่ยืนนิ่งๆ อีวาทำซ้ำการกระทำนั้นอีกครั้ง โบลิกยืนหลังกรงเหล็กกระพริบตาตอบ อีวาหยิบสมุดขึ้นมาบันทึกทันที เมื่อได้รหัสเธอนำกลับไปศึกษาที่บ้าน ด้วยข้อมูลที่ได้เธอไปยังกำแพงแห่งหนึ่ง กดเบาๆที่อิฐก้อนที่สามประตูอิฐก็เปิดออกมา ข้างในมีรถหรูสุดเท่รออยู่ อีวาขับรถไปยังหุบเขาลึก ระหว่างทางเดินทางเธอเจอหลุมบ่อจนรถสั่นสะเทือน แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยคนรักเธอยังคงควบคุมพวงมาลัยได้ดี ถึงหน้าผาเธอเปิดประตูด้วยคาถา เปิดเสก แน่นอนว่าก้อนหินยกขึ้นเผยอุโมงค์ทันสมัย เธอขับรถลึกเข้าไปในภูเขา ตามการกระพริบตาของไดอะโบลิก เธอกรอกรหัสผ่านในแต่ละชั้น และใช้เวลาไม่นาน ก็พบเงินสดนับร้อยล้าน อีวาเก็บเงินบางส่วนกับยาสองหลอด สีเหลืองและเขียว ในขณะเดียวกันที่ศาล คดีโจรระดับสูงสิ้นสุดลง ศาลประกาศว่าเขาจะถูกแขวนคอในเช้าวันถัดไป เวลาเหลือไม่มากแล้ว อีวาเร่งดำเนินการเธอไปพบรัฐมนตรี ทันทีที่เขาเห็นสาวสวยคนนี้ รัฐมนตรีสั่งให้ลูกน้องออกไปเพื่อหารือ เรื่องประชากรพร้อมเน้นย้ำให้ปิดประตูแน่นห้ามรบกวน เอวามองด้วยสายตา ที่เต็มไปด้วยความปรารถนาของชายผู้มีอำนาจ ลมหายใจของเขาหอบถี่ ขาสั่นหัวใจเต้นแรง โดยเฉพาะเจ้านกน้อยที่เงยหัวอยากโบยบิน เอวาทันทีที่ปล่อยกลิ่นหอมยั่วยวนให้รัฐมนตรีหลง แล้วเดินวนรอบตัวเขาเหมือนแมวล่าหนู เมื่อเห็นว่าเขาหลงไหลเต็มที่ เธอเริ่มกระซิบ ได้โปรดให้ฉันพบโจรระดับตำนานสักครั้งก่อนที่เขาจะถูกประหาร โดยอ้างว่าอยากเห็นหน้าตัวจริงของโจรดัง รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมตกลงทันที ถ้าเธอต้องการดวงดาวบนฟ้าฉันก็จะคว้ามาให้ และแล้วโดยยังไม่ทันได้อะไรรัฐมนตรีรีบพาเอวาไปยังเรือนจำ ทุกขั้นตอนนี้เป็นไปอย่างง่ายดาย รัฐมนตรีมีอำนาจส่วนเอวามีเสน่ห์ ทั้งสองเดินเข้าห้องสอบสวนได้ง่ายๆ โดยไม่มีอุปสรรค หลังจากครึ่งชั่วโมงเอวาและรัฐมนตรีก็ออกมา วันถัดมาทีมประหารพาดิโบลิกขึ้นแท่น ดูท่าทางของโจรในตอนนี้ดูอ่อนล้า หน้าตาเศร้าสร้อยสอดหัวเข้าเครื่องตัด เมื่อเวลานับถอยหลังเริ่มต้น สารวัตรรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆ ทันใดนั้นเขานึกถึงหน้ากากของคนแปลกหน้า จินโกตะโกนให้หยุดการประหาร แต่สายเกินไปเสียแล้วเมื่อดาบประหารตกลงมาอย่างเย็นชา นักสืบรีบยกหัวขึ้นมาตรวจดู เขาตกใจสุดขีดเมื่อใต้หน้ากากคือใบหน้าของรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรม เมื่อวานตอนที่เดินเข้าห้องสอบสวน อีวาได้ฉีดยาที่เตรียมไว้ เข้าที่คอของท่านรัฐมนตรี เขาตกใจไม่ทันตั้งตัวล้มลงกับพื้น ทั้งความคิดและการเคลื่อนไหวถูกจำกัด ร่างกายอ่อนเพลียไม่สามารถขยับได้ จากนั้นอาวาเอาหน้ากากที่เตรียมไว้ เธอส่งให้ดีโบลิกเพื่อสลับตัวหลบหนี ก่อนที่จะจากไป โบลิกเป็นที่รักของประชาชน เพราะเขามักขโมยจากคนรวยมาให้คนจน เหล่าข้าราชการมองเขาเป็นหนามในตา บรรดาเศรษฐีใหญ่กดดันรัฐบาล ให้จับตัวโจรระดับเซียนให้ได้ โดยเร็วที่สุด แต่ดีโบลิกก็หลบหนีได้อย่างน่าอัศจรรย์ หน้ากากของข้าราชการถูกทำไว้พร้อม เขาหลบหนีไปมาไม่มีใครตามทัน ถึงกระนั้นแผนการยังไม่สำเร็จเพราะสารวัตรรู้ตัว ดีโบลิกน่าจะนอนหลับสบายใจได้ ขึ้นเขาไปชั่วคราวตื่นเต้นเร้าใจกับสาวสวยอย่างอีวา แต่ตอนนี้จินโคได้ส่งกองกำลังชั้นยอดไปสืบสวน ล้อมจับพวกเขาอยู่ทุกหนแห่ง ดำเนินการปิดล้อมและตรวจค้น แต่ยังช้ากว่าโบลิกและอีวา สิ่งแรกที่สุดยอดโจรทำหลังรอดชีวิต คือไปที่สำนักงานของรัฐมนตรีเขาต้องการยึดทรัพย์ของขุนนางโลภมาก เพื่อแจกจ่ายให้คนยากจน แต่เกิดปัญหาขึ้น หลังจากได้กุญแจและหนีไปกับอีวา นักสืบชราตามมาถึงสำนักงานทันเวลา ตามแผนของทั้งสองคนอย่างใกล้ชิด อีวาสวมหน้ากากปลอม ไปธนาคารเอกชนโดยปลอมตัวเป็นลูกค้า พนักงานพยายามรักษาลูกค้า วี ไอ พี ผู้จัดการจึงบอกอีวา เกี่ยวกับแผนผังและระบบรักษาความปลอดภัย เธอภูมิใจบอกอีวาว่าฝากเงินที่นี่ได้อย่างสบายใจ แมลงวันบินผ่านไม่ได้แม้แต่มดก็เข้าไม่ได้ ห้องเก็บเงินทุกห้องออกแบบปิดสนิท ประตูเหล็กหนากว่า สอง เมตรเชื่อมต่อระบบเตือนภัย หากเกิดเหตุตำรวจจะมาถึงในเวลาไม่ถึง ห้า นาที ผู้จัดการยืนยันกับลูกค้า วางใจฝากเงินที่นี่ได้เลย ต่อให้ระเบิดนิวเคลียร์ระเบิด คุณก็ยังมาเบิกเงินได้ตามปกติ ยิ่งพูดมากอีวาก็ยิ่งดูตื่นเต้น หลังออกจากธนาคารอีวาถอดหน้ากาก เธอให้ข้อมูลทั้งหมดที่รู้แก่ดีโบลิก ทั้งสองรู้ว่าไม่สามารถเลื่อนเรื่องนี้ได้ เงินคอร์รัปชันพันล้านของรัฐมนตรีอยู่ที่นั่น ไม่รีบทำอาจพลาดโอกาสไป พวกเขาวางแผนแล้วไปธนาคารตอนกลางคืน โบลิกแทรกซึมผ่านทางท่อระบายน้ำ เดินไปราวสิบเมตรเจอประตูบานหนึ่ง เขาหมุนวาล์วเปิดได้ด้วยมือเข้าไปในห้องเก็บเครื่องสูบน้ำ มองกำแพงที่อีวาบอกว่าหนาสองเมตร ดีโบลิกไม่หวั่นไหวเลย เขาหยิบสว่านทำเองมาเจาะรูปลมๆ แล้วสอดท่อเหล็กผ่านลวดเหล็ก และลายกุญแจด้วยกรด หลังจากสำเร็จดีโบลิกเปิดท่อให้น้ำเสียไหลออก ยามคิดว่าท่อระบายน้ำแตก จึงไม่กดสัญญาณเตือน แต่เรียกพนักงานมาตรวจสอบ ดีโบลิกดำน้ำลงไป ผ่านทางเดินน้ำเข้าห้องเก็บของสำเร็จ มี เอ ไอ เห็นเขาผ่านจอภาพ เมื่อน้ำสูงขึ้นเกิดไฟช็อต ระบบรักษาความปลอดภัยถูกปิด ตอนนี้ดีโบลิกเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แต่ในตอนนี้สารวัตรได้ตามรอยเบาะแสของเดโบเล ผ่านทางเลขาของรัฐมนตรี เธอให้ข้อมูลธนาคารที่เขาซ่อนทรัพย์สิน สมบัติของเขา เธอสั่งการให้หน่วยไปยังธนาคารเอกชนทันที เดโบลิกเพิ่งเปิดตู้เซฟของรัฐมนตรีได้ ขณะที่เขากำลังเก็บของอย่างเมามัน ตำรวจก็ล้อมรอบด้านนอกแล้ว อีวาเห็นสถานการณ์แล้วกังวลมาก แต่ตอนนี้เธอทำได้แค่รออย่างเงียบๆ วางใจในตัวโจรอัจฉริยะคนนี้อย่างเต็มที่ โชคดีที่ตำรวจยังเข้าไปในชั้นใต้ดินไม่ได้ พวกเขาต้องรอพนักงานมาเปิดประตู ตู้เซฟนี้เปิดได้ยากมาก ถ้าทำลายจะเสียเวลาและส่งสัญญาณเตือน นั่นจะเป็นโอกาสให้เดวิลิกหลบหนี จินโกคาดว่าโจรจะไม่บุกเข้ามาทางนี้ คิดอยู่นานเขานึกถึงท่อระบายน้ำ ต้องบอกว่าเขาเป็นสารวัตรที่เก่งมาก เมื่อเทียบกับดีโบลิกก็สูสีกันเลย เมื่อดีโบลิกโผล่หัวออกจากท่อจินโกยิงโดนที่ไหล่ แต่เขายังไม่ได้คำนึงถึงว่าโจรมีเพื่อนร่วมทีม อีวาโผล่มาเฉยๆใช้ไม้ตีสารวัตรจนขาเดี้ยง ดีโบลิกถือปืนขึ้นมาพูดกับสารวัตร เราปล้นจากคนรวยมาแบ่งให้คนจน เงินของประชาชนต้องคืนให้ประชาชน เขาขว้างปืนลงแม่น้ำไป แล้วหนีไปกับอีวาอย่างปลอดภัย อีกไม่กี่เดือนต่อมามีเรือ ล่องเรือหรูอยู่กลางทะเลใหญ่ ดีโบลิกมอบแหวนทับทิมให้อีวา แต่เธอกลับโยนมันลงทะเลอย่างไม่คาดคิด เพราะสำหรับเธอ ดีโบลิกสำคัญกว่าอัญมณีใดๆ คู่รักนักโจรที่โด่งดัง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกัน หลังจากนั้นยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ และกดติดตามช่องด้วย ขอบคุณทุกคน